ของควรกลัวกับกล้า เป็นคำปริศนาธรรมในวันนี้ ความรักเกิดจากการที่เรารักผู้อื่น เป็นต้นเหตุให้เราทำได้ทุกอย่างแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นบาป เพื่อสนองความต้องการของความรัก หรือตัณหา มีด้วยกันสามอย่างคือ หนึ่ง กามตัณหา คือความอยากได้สิ่งต่างๆ มาบำรุงบำเรอความสุขทางกายและใจ อันมีรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสของเพศตรงข้ามเป็นต้น สอง ภวตัณหา คือความอยากอยู่ในฐานะที่ตนเองพอใจ สาม วิภาวะตัณหา คือความอยากพ้นสภาพที่ตนเองไม่พึงพอใจ ความอยากทั้งสามประการนี้เป็นมูลเหตุจูงใจให้มนุษย์ทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งฆ่ากันเอง โดยไม่ละอายต่อบาป และคำนึงถึงความเป็นสันติสุขของโลก สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั้น คือทุกข์ทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่เป็นสุขเลย แต่เรามีสติปัญญาไม่พอ เราจึงนึกว่าสิ่งรอบตัวเรานี้คือความสุข สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ด้วยเหตุผลนี้จึงได้ชื่อว่า ของควรกลัวกลับกล้า เจริญพร